ค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง เรมี่ เซเลบริตี้ ภูธรนะคะ เราก็มาอยู่กับ Channel เรมี่พาเที่ยว นี่คือบ้านของเรา ดูดีใช่ไหมตามมาเลย ก๊ากก๊าก สวัสดีค่ะ สวัสดีนี่ก็คือไม่ใช่แขกรับเชิญไม่ใช่แขกรับเชิญพิเศษนะนี่แม่พี่เอง แล้วก็อีกแขกรับเชิญพิเศษของเราแต่งตัวอยู่ แล้วก็อีกคนอาบน้ำอยู่ เราไปดูห้องดีกว่า นี่คือห้องในสภาพที่เรานอนกันไปแล้ว ไล่ และนี่ก็คือหมีเน่าของพี่ น่ารักไหม เราจะบอกว่าปีมันเกี่ยวอะไรกันด้วย โอเค นี่มา จริงๆมันก็มีห้อง พวกห้องครัวด้วยนะ มามาเข้ามา ลงมาได้อย่างระมัดระวังนะคะ นี่ ห้องครัวก็มี นี่เตาปิ้ง นี่ตู้เย็น นี่ นี่คือสิ่งทีเด็ด เราจะโฆษณาให้เขาก็ได้นะ โอวัลติน แล้วก็ กาแฟอันนี้แม่พี่พ่อของพี่ชอบกินนะ อันนี้ นี่อร่อย มาม่า มาม่ายกให้คุณตากล้อง แล้วก็ไมโครเวฟ ไม่รู้นะว่ามันเปิดยังไงอ่ะ เปิดอย่างนี้เลยเหรอ น่าใช่มันน่าจะมีระบบล็อก ไม่น่า เราเปิดดูไม่ได้นะ นี่คือทีมงานจานแล้วเราจะมาดูนู้น ตะกล้องตามออกมา นี่ นี่คือด้านหลังนะคะ ที่ด้านล่างจะมีดอกไม้ มีพุ่มไม้อยู่ อย่างนั้นโดยพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ
เราสามารถเด็ดมะพร้าวชิมได้ไหมครับ
ไม่สามารถค่ะ อาจจะโดนตำรวจจับก็ได้นะ มานี่มานี่ มีลานจอดรถด้วย นี่ก็คือลานจอดรถเมื่อสักครู่ ที่ตากล้องถ่าย ก็รถไม่ใช่รถเรานะ รถแขกรับเชิญพิเศษ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราก็มาอยู่กับช่อง เรมี่ เซเลบริตี้ภูธรนะคะ เราก็อยู่ที่นครศรีธรรมราช อยู่ที่บ้านคีรีวงศ์นะคะ แล้วก็เราอยู่ที่ ภูริวัฒน์ คีรีวงศ์ แล้วก็มีห้องพักสองห้อง ห้องหนึ่งของพี่แล้วก็อีกห้องหนึ่งคือของแขกรับเชิญ นี่ ของเราหลังนี้มา ตามมาดูว่าด้านในเป็นยังไง นี่ก็มีรองเท้าตากล้อง แล้วก็รองเท้าแม่แล้วก็รองเท้าพี่ แทนแทนมามาเลย ก็จะเจอกับน้องหมีเน่าน้องเรนโบว์แบร์ของเราอีกเช่นเคย ก็นี่ไปตามมา ก็ก็ก็ เปิดประตูสิคะเปิดประตู นี่คือห้องน้ำของเรา ไม่ต้องปิดเนาะ แหว กระจกนะ ตากล้องทุกคนเห็นตากล้องไหม นี่ก็เตียงนอน อันแสนเด้งดึง เดี๋ยวพี่จะกระโดดให้ดูว่าเด้งดึงแค่ไหน ยายายา โอ้ โอ้ตก โอ้ เย่ มีตู้เย็นด้วย เย่ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็อยู่กับช่อง
ไม่ต้องเช็ด
เรมี่ เซเลบริตี้ภูธรนะคะ แล้วก็อยู่กันใน channel เรมี่พาเที่ยวนะคะ เราก็ จะ มาที่ อำเภอ
ลานสกา
ลานสกา
ตำบลอะไร บ้านอะไร คี
ตำบลบ้านคีรีวงศ์แล้วก็ จังหวัดนครศรีธรรมชาติ ไป เอาไปเล่นน้ำกัน
หนูจะไปไหนนะ
ไปเล่นน้ำ
ไปไหน
ตรงสอง
หน่วยป้าถึงเลย ป้าเดี๋ยวจะได้ดีมันใหญ่ดี มันแจ๊กไปป้าเลยเด็กก็ใกล้เด็กกันป้าหลังนู่นเลยเนาะนอนเนี่ยเย็นไปด้วย ก็เดี๋ยวเร็วมาสร้างไอ้นี่เดี๋ยวผมดูเรือนี่ เก่งมากเลย เด็กที่ที่ที่มันมันมันมาสร้าง ปล่อยก่อนลูกมาให้ตังค์ให้ก่อนนะ
กล้องกล้องกล้องได้ยินพี่ไหม
เขากลางคืนก็ละมั่ววันนี้เอามั่วเอาไว้นี้
ด้านใต้นี้เหรอทำไมเหมือนคิวอ่ะ
อืม
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
เพื่อนๆคะมีรถสองแถวด้วยนะคะ เด็ก สิบห้า ผู้ใหญ่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย